ตอนที่ 714 ร่างกายที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหารอันเข้มข้นได้ส่งผลให้มิติโดยรอบถึงกับปีแตก พร้อมๆกับความเย็นเยือกที่แผ่ออกไปรอบทิศทาง มือซ้ายได้โอบร่างไร้วิญญาณของเด็กสาวตัวน้อยเอาไว้ ขณะที่เขาก้าวเดินออกไป โดยที่เลือดของนางได้อาบไปทั่วร่างของเขา นางเป็นเพียงแค่เด็กหญิงอายุ5 ขวบ ที่กำลังน่ารักและหลักแหลมทว่าตอนนี้และตกตายลงอย่างน่าสังเวชอยู่ต่อหน้าของเขาด้วยความเจ็บปวดอะไรที่ติ โดยที่เขาไม่สามารถช่วยชีวิตใครภายในหมู่บ้านไว้ได้เลยแม้แต่คนเดียว เมื่อคิดถึงเรื่องเมื่อครึ่งเดือนก่อน เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้ มันก็ทำให้ดวงตาของเขาแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ระหว่างที่ร่างกายของเขากำลังปลดปล่อยกลิ่นอายอันป่าเถื่อนออกมาอย่างบ้าคลั่งเลยยำเอ๋ยกล้าทำลายตำหนักตัวอ่อนของพวกเรางั้นหรือ ไอ้เลยยำฆ่ามันซะ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงพากันส่งเสียงออกมา พร้อมทั้งกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียน ฆ่ามัน พวกเขาพากันส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมทั้งฟาดฟันกระบี่เข้าใส่ทางหลินเทียน พร้อมๆกับทักษะเทวะมากมาย นี่จึงทำให้มิติโดยรอบ ถึงกับส่งเสียงปีแตกออกมาอย่างดัง พลังทำลายมากมาย ได้บดบังท้องฟ้าเหนือศีรษะของหลินเทียนเอาไว้ทั้งหมด หลินเทียนที่เนื้อตัวเปื้อนไปด้วยเลือด มือซ้ายของเขาก็ได้โอบร่างไร้วิญญาณ ส่วนมือขวาได้ยกขึ้นเล็กน้อย พร้อมทั้งฟาดฟันออกไป ฟุบฟุบฟุบ คลื่นกระบี่ที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหารได้พุ่งออกไปรอบทิศทาง และเปลี่ยนภาพตรงหน้าให้กลายเป็นกองเลือด เขายังคงก้าวเดินออกไป พร้อมทั้งฟาดฟันออกไปอย่างไม่หยุดยั้ง เสียงกระบี่คำรามถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่หน้าผากของเขาได้เปล่งประกายแสงออกมา แล้วสังเวยออกมาด้วยทะเลกลีบดอกบัว และตราบใดที่มีสัญญาณชีวิตที่ใด คลื่นกระบี่สังหารก็จะพุ่งออกไปทางนั้น และก่อให้เกิดเป็นแอ่งเลือด โดยที่ทะเลกลีบดอกบัวเองได้ถาโถมออกไปโดยรอบ วินาทีที่กลีบดอกบัวได้ไหลซึมเข้าไปภายในร่างกายของพวกเขา ก็ทำให้พวกเขาส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างน่าสังเวช ขณะที่หลายๆคนได้พากันกุมศีรษะของตัวเองเอาไว้ เสมือนกับขาดสติ ฟุบฟุบฟุบ คลื่นกระบี่ได้พุ่งผ่านออกไปอย่างไม่หยุดยั้ง และมันก็เป็นเพราะว่าได้รับผลกระทบจากกลีบดอกบัว จึงได้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงแปรเปลี่ยนกลายเป็นกองเลือดไปในทันที ระยำเอ๋ยจับมันให้ได้ หนึ่งในผู้คนได้ส่งเสียงออกมา ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในตระกูลสาขามีเยอะมากๆ และทำให้กลุ่มผู้เชี่ยวชาญพากันล้อมรอบพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ ฆ่ามัน แม้ว่าสามารถมองเห็นความหวาดกลัวจากสายตาของพวกเขาได้ แต่ก็ยังส่งเสียงฆ่าออกมา เพื่อจะสร้างความฮึกเหิมให้กับตัวเอง หลินเทียนที่มีดวงตาแน่วแน่ และอัดแน่นไปด้วยความกระหายเลือด ได้ก้าวเดินออกไป พร้อมทั้งฟาดฟันกระบี่ไปทางผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลง ซึ่งอยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่2จนแยกออกเป็นชิ้นๆ ก่อนที่คลื่นกระบี่ทั้งหลายจะฟาดฟันไปยังร่างของศัตรูจนขาดออกเป็นสองส่วน ส่งผลให้อวัยวะภายในกระจัดกระจายออกไปรอบพื้นที่ พร้อมทั้งหันไปสังหารผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในรอบ และนี่ไม่มีใครสามารถขวางทางเขาไว้ได้ ตอนนี้จิตสังหารของเขาได้บดบังสายตาเสมือนกับเทพปีศาจที่เกิดขึ้นมาเพื่อการสังหารเท่านั้น ฟุบ เขาได้ก้าวเดินออกไป ระหว่างที่กระบี่ในมือของเขาได้สั่นไหว และฆ่าชีวิตผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่5ไป เลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ตราบเท่าที่เขายกกระบี่ขึ้น มันก็จะต้องดับชีวิตของศัตรู ตราบเท่าที่เขาก้าวออกไป ก็จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงนอนจมกองเลือด เจ้ากล้านักนะ ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่5ได้ส่งเสียงสั่นๆออกมา เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่5ก็ยังคงจ้องมองออกไปอย่างร่างกายที่ถูกชโลมไปด้วยเลือด ขณะที่อุ้มร่างของเด็กเอาไว้ในมือ เสมือนดั่งเทพแห่งความตายที่ก้าวเดินออกมาจากขุมนรกด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น เห็นเพียงแค่ว่าอีกฝ่ายได้ยกกระบี่ในมือขึ้น พร้อมทั้งเก็บเกี่ยวชีวิตของพวกพ้องของตนอย่างไม่ปราณี โดยจะไม่มีใครสามารถขัดขวางได้เลยแม้แต่น้อย ไม่เว้นแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่5ที่ตกตายลงไปแล้วหลายคน ดวงตาของหลินเทียนยังคงอัดแน่นไปด้วยจิตสังหาร ระหว่างที่กระบี่ในมือของเขาได้สั่นไหว พร้อมทั้งปรากฏขึ้นตรงหน้าของผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่5คนนั้น นี่เจ้า ฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ขณะที่เขาได้ฉีกร่างของศัตรูออกเป็นชิ้นๆ ใบหน้าของเขายังคงแสดงเห็นถึงความดุร้าย ขณะที่กระบี่ในมือของเขาได้กวัดแกว่งออกไปรอบทิศทาง ฟุบฟุบฟุบ เลือดได้สาดกระเซ็นออกไปรอบพื้นที่ เสียงกรีดร้องถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้ก้าวถอยกลับไปด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น เจ้ามนุษย์ เสียงคำรามด้วยความโกรธถูกส่งออกมา ระหว่างที่แรงกดดันอันหนักหน่วงได้กวาดออกไปรอบพื้นที่ ท่านหัวหน้าสาขา เยี่ยม ในที่สุดท่านก็ออกมา กลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายพากันส่งเสียงออกมา หัวหน้าสาขาของพวกเขาอยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋า และก่อนหน้านี้ก็เก็บตัวฝึกฝน และก็ต้องรีบออกมาในช่วงเวลาวิกฤต ซึ่งหลังจากที่เขาได้เห็นภาพตำหนักของตัวอ่อนกลายเป็นซากปรักหักพัง และรวมไปถึงซากศพของพวกพ้องที่ถูกย้อมไปด้วยเลือด นอนกองกันอยู่เต็มพื้น ก็ทำให้เขารู้สึกโกรธจัด พลางส่งแรงกดดันของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋ากดทับเข้าใส่ทางหลินเทียนเอาไว้ นี่จึงทำให้มิติโดยรอบถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน นี่แหละพลังของเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้เขตแดนเจ้าแห่งเต๋า ผู้เชี่ยวชาญแมลงได้ส่งเสียงออกมาอย่างตื่นเต้น หลินเทียนได้โบกมือของเขาเพื่อส่งคลื่นกระบี่พุ่งออกไปฉีกร่างของคนที่พูดออกเป็นชิ้นๆลนหาที่ตายนักนะ ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าถึงกับโกรธจัดเพราะเขาที่แผ่แรงกดดันอันแข็งแกร่งออกไปอยู่แล้ว แต่อีกฝ่ายกลับกล้าลงมือสังหารคนของเขาต่อหน้าเขาแบบนี้ นี่มันเป็นการหยามเกียรติเขาชัดๆตายไปซะ ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าได้ส่งเสียงคำรามออกมาพร้อมๆกับทักษะเทวะด้วยสีหน้าที่ดูดุร้าย หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสภาพที่เหมือนทวยเทพแห่งความตาย ปีศาจจากขุมนรกและราชาแห่งภูตผีเลยก็ว่าได้ ประกายแสงได้สาดส่องออกมาจากรอบทิศทาง ระหว่างที่เขาได้สังเวยวงเวทสังสารวัฏออกมา เพื่อทำลายทุกสิ่งอย่าง หลังจากนั้นวงเวทสังสารวัฏก็ได้พุ่งบดบังร่างกายของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าเป็นในทันที นี่มัน บุ่ม มันได้เข้ากระแทกร่างของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าจนกระเด็นออกไปไกลด้วยร่างกายที่เริ่มปริแตก หลินเทียนได้พุ่งเข้าไปชิดร่างของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าคนนั้น ด้วยความเร็วนี้เหมือนกับมันแปรเปลี่ยนร่างของเขาจนกลายเป็นสายฟ้าสีทอง นี่เจ้า ฟุบ คลื่นกระบี่ได้ฟาดฟันไปยังร่างของผู้เชี่ยวชาญคนนั้น จนแปรเปลี่ยนกลายเป็นกองเลือดในทันที นี่ท่าน มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกัน ภาพหลอน นี่มันต้องเป็นภาพหลอนแน่ๆ ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงที่เหลือ ได้แต่สั่นสะท้านไป เพราะว่าหัวหน้าสาขาของพวกเขาที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋ากลับถูกสังหารลงง่ายๆแบบนี้งั้นหรือ หลินเทียนได้หันมองออกไป พร้อมทั้งฟาดฟันกระบี่ในมือออกไปอย่างต่อเนื่อง เสียงกรีดร้องดังระงมถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน ระหว่างที่ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงตกตายลงไปอีกหลายสิบคน ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าของอีกฝ่ายนั้นไม่ได้อ่อนแอ และหากเป็นการต่อสู้ปกติแล้ว ก็คงจะไม่สามารถสังหารอีกฝ่ายได้ง่าย ๆ แบบนี้แต่ว่าตอนนี้ร่างกายของเขาได้อัดแน่นไปด้วยจิตสังหารทำให้เลือกใช้วงเวทสังสารวัฏฟาดฟันขึ้นกระบี่ออกไปได้อย่างเต็มกำลัง ยังดูเหมือนว่าเขาสังหารผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าได้อย่างง่ายๆ เสมือนกับการตัดหญ้าเลยก็ว่าได้ ฟุบฟุบฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกมาอย่างไม่หยุดยั้งทำให้เลือดของศัตรูแปดเปื้อนไปทั่วร่างกายของเขา และให้ความรู้สึกที่น่าสยดสยองอย่างมาก เสียงร้องโหยหวนอย่างน่าสังเวชถูกส่งออกมาไม่หยุด ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆ คนพากันหันหลังและหนีออกไป แต่ว่ามันเป็นการกระทำที่เปล่าประโยชน์ เพราะว่าหลินเทียนได้พัฒนาทักษะก้าวย่างสวรรค์ของเขาจนไปถึงขั้นที่ 5 แล้ว จึงทำให้ความเร็วของเขาเหนือกว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าด้วยซ้ำไม่มีทางเลยที่คนเหล่านี้จะรอดพ้นไปจากน้ำมือของเขาได้ เสียงกรีดร้องอย่างสิ้นหวังถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน หลินเทียนที่มีดวงตาแดงก่ำได้โอบร่างของเด็กน้อยเอาไว้ในมือ ขณะที่จิตสังหารและจิตสัมผัสอันรุนแรงของเขาได้กวาดออกไปรอบทิศทาง พลางยกกระบี่ที่อยู่ในมือฟาดฟันออกไปเพื่อฆ่าชีวิตของทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ ฟุบฟุบฟุบเลือดได้สาดไปทั่วตระกูลสาขาแห่งนี้ ขณะที่เสียงร้องระงมถูกส่งออกมาอย่างตื่นตระหนก และก็ยังคงถูกส่งออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง คลื่นกระบี่ของเขาได้ทำลายตัวอาคาร ฉีกร่างผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงไปมากมายทำให้สถานที่แห่งนี้ถูกย้อมไปด้วยเลือดอย่างสมบูรณ์ โดยมีร่างไร้วิญญาณของตระกูลแมลงอยู่มากมายหลายร้อยชีวิต รวมไปถึงร่างของศพที่เป็นหัวหน้าสาขา ซึ่งอยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าก็ด้วยกลิ่นคาวเลือดฟุ้งกระจายเตะจมูก ขณะที่เขาก้มหน้ามองไปยังร่างที่อยู่ในอ้อมแขน และรู้สึกได้ว่าหัวใจของเขากำลังถูกกรีดเพราะแม้ว่าเขาจะฆ่าล้างสาขาแห่งนี้ไปแล้ว ก็ยังไม่ทำให้ความโกรธในใจของเขาจางหายไปเลยแม้แต่น้อย เขาได้เก็บเอากระบี่กลับไป พร้อมทั้งอุ้มร่างของนางกลับไป ที่ซากตำหนักตัวอ่อน พร้อมทั้งได้ค้นหาซากศพของชาวบ้านที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่เคยฝึกฝนเพลงหมัด หรือว่าคนอื่นๆก็ด้วย เพื่อนำพวกเขากลับไปพร้อมๆกัน และเขาก็ได้เหาะจากไป จนไปถึงที่ตั้งของหมู่บ้านก่อนหน้านี้ มันเป็นช่วงค่ำแล้ว และหมู่บ้านที่เคยครึกครื้นกลับกลายเป็นพื้นที่เงียบสงบ เหมือนกับป่าช้าเลยก็ว่าได้ และหลงเหลือไว้เพียงกลิ่นคาวเลือดที่ถูกส่งออกมาจากร่างไร้วิญญาณกว่า 20 ร่าง ที่นอนกองอยู่กับพื้น เขานำร่างของผู้สูงอายุทั้งหลายออกไปจากที่แห่งนี้ พร้อมทั้งตรงเข้าไปในป่าที่อยู่ใกล้ที่สุด และใช้กระบี่ขุดหลุมฝังศพกว่าร้อย เพื่อฝังศพทั้งหลายเอาไว้ พร้อมๆกับป้ายหลุมศพ และท้ายที่สุด เขาก็ได้วางร่างของเด็กสาวตัวน้อย เอาไว้ในหลุมเล็กๆ ขณะที่อัญมณีเปื้อนเลือดได้ส่องประกายสะท้อนออกมาจากร่างของนาง ขณะที่ร่างของนางแน่นิ่งพลางคิดถึงภาพที่ดูน่าเอ็นดูของนาง และความฉลาดเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ชอบเกาะแข้งเกาะขาเขาตลอดเวลา และมันก็เป็นตอนนี้เองทำให้น้ำตาของเขาเอ่อล้นออกมา ด้วยความรู้สึกที่ไม่สบายเนื้อสบายตัวอย่างมาก เขาได้โบกมือ พร้อมทั้งวางร่างของนางลงไป แล้วกลบหลุมฝังดิน ก่อนจะวางป้ายหลุมศพเอาไว้ สายลมอ่อนๆได้พัดผ่านมาในยามค่ำคืน มันได้พัดพาใบไม้แห้งเหี่ยวตามพื้นออกไปตามสายลม หลินเทียนยังคงแน่นิ่ง โดยที่เขาไม่ขยับไปไหน และยืนอยู่ตรงนั้นตลอดทั้งคืน ดวงอาทิตย์ของเช้าวันใหม่ได้โผล่ขึ้นมา หลินเทียนยังคงจ้องมองไปยังหลุมศพเล็กๆ ด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวด เพราะว่าในช่วงอายุ5 ขวบนั้น มันเป็นช่วงที่ยังไร้เดียงสาอยู่แท้ๆ แต่ว่าตอนนี้กลับนอนตายอยู่ภายในหลุมแล้ว เมื่อมองออกไป มันก็ถึงกับทำให้เขาพูดไม่ออก ก่อนที่เขาจะหันหลัง และเดินกลับออกไปด้วยดวงตาที่อัดแน่นไปด้วยความกระหายเลือด